แค้นนี้อีก 10 ปีก็ยังไม่สาย สุภาษิตนี้สะท้อนชีวิตของชายชรา คาร์ล อีริกสัน วัย 73 ปีได้อย่างลึกซึ้งที่สุด ชายผู้ใช้เวลาครึ่งศตวรรษเก็บงำความอับอาย และเฝ้ารอวันชำระแค้นที่ฝังรากอยู่ในใจมาตลอดชีวิต เรื่องราวของเขาย้อนกลับไปในช่วงปี 1950 ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในรัฐเซาท์ดาโคตา ในเวลานั้น นอร์แมน จอห์นสัน คือดาวเด่นของโรงเรียน เป็นนักกีฬาขวัญใจเพื่อนๆ และคุณครู ในขณะที่อีริกสันกลับเป็นเพียงผู้จัดการทีม เด็กหนุ่มที่คอยเก็บลูกบอลและจัดอุปกรณ์ให้คนอื่น คืนหนึ่งในห้องล็อกเกอร์ จอห์นสันกับเพื่อนๆ หยิบสายรัดกางเกงในนักกีฬามาครอบศีรษะของอีริกสันต่อหน้าคนทั้งห้อง เสียงหัวเราะในคืนนั้นกลายเป็นรอยแผลลึกในจิตใจของเขาที่ไม่เคยเลือนหายไปเลย หลายสิบปีผ่านไป จอห์นสันเติบโตเป็นครู และบุคลากรด้านกีฬาที่ประสบความสำเร็จ ส่วนอีริกสันแต่งงาน มีครอบครัว ทำงานเป็นพนักงานขายประกันชีวิต ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา แต่ในใจของเขาไม่เคยลืมค่ำคืนนั้นได้เลย ตามคำให้การของจิตแพทย์ อีริกสันมีภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลเรื้อรัง และในที่สุดความแค้นที่ถูกกดไว้ก็ปะทุขึ้น เดือนมกราคม ปี 2012 เขาขับรถไปยังบ้านของจอห์นสัน เมื่ออีกฝ่ายเปิดประตู อีริกสันยกปืนขึ้นและเหนี่ยวไกยิงสองนัด ก่อนขับรถออกจากที่เกิดเหตุอย่างสงบ เขาถูกจับกุมในเวลาต่อมา และยอมรับสารภาพในข้อหาฆาตกรรมระดับสอง คำให้การของชายชราในศาลกลับเรียบง่ายแต่สะเทือนใจ ผมยิงเขาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 50 ปีก่อน มันไม่เคยหายไปจากใจผมเลย ลูกสาวของจอห์นสันกล่าวว่า เธออาจไม่เข้าใจได้เลยว่า การล้อเล่นในวัยเด็กกลับกลายเป็นชนวนให้เกิดโศกนาฏกรรมในบั้นปลายชีวิต ก่อนถูกส่งตัวเข้าคุกตลอดชีวิต อีริกสันได้กล่าวคำขอโทษต่อภรรยาของผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย ท้ายที่สุด ชายชราผู้ใช้เวลาครึ่งศตวรรษในเงาของความอับอาย ก็ต้องใช้เวลาที่เหลือในชีวิตชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองก่อขึ้น เรื่องเล็กๆ ในห้องล็อกเกอร์ กลับกลายเป็นแผลลึกที่นำพาไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าที่สุด อ้างอิงจาก The Spokesman Review และ Fox News ค่ะ